สวัสดีครับพี่น้องอยู่กับช่องตาล YouTube อยู่กับช่องตาล Channel ครับบอกผิด เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยครับเด้อมื้อนี้พามาเบิ่ง cat ครับสามหนึ่ง สอง ศูนย์ครับสามหนึ่งสองสี่ ยกไม้ครับพี่น้อง นี่ สบายครับ ตัดไม้สบายครับ <laughs> มื้อนี้พามื้อนี้มาตัดไม้ครับ มีแมคโครยกให้อย่างดีครับพี่น้อง มันคือตูดหมอแม่แมคโครคันนี้ ของผมกะเสร็จแล้วครับอยู่ประมาณห้าตันนี่แหละครับห้าตันกว่านี่ครับของผมอันนี้ก็อยู่ประมาณสามตันกว่าครับ รถมาสี่คันครับมื้อนี้ รถอีแตนมาสี่คันครับพี่น้อง อากาศร้อนครับ ตัดกับบ่โดนหรอกครับแป๊บเดียวก็แล้ว ตัวเดินเงียบครับ กลับนี่ก็ได้ยอดรถ
ลุงก็กลับนี่แล้วลุง
เออถอยหลังมากลับนี่แม่ มันก็ได้เร็วเลยลุงยอด เออนนครับนนครับเสียนน ไม่ต้องมาพูดเลยมึง เบิ่งกันไปเรื่อยครับพี่น้อง มืออื่นก็อีกมือนึงครับปลานี่ มันเป็นร่องครับร่องลึกครับพี่น้อง มันเลยหยางยากจักหน่อย กล่องกะสั่นๆแน่เด้อครับเด้อเพราะว่าอันบ่มีไม้กันสั่นครับพี่น้อง เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแน่เด้อครับเด้อ หยอกแล้วครับ มันต้องมัดให้กึ่งกลางครับพี่น้อง หลุดครับ หลุดบ่ หลุดบ่ มาได้แล้วครับพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว โอ้ยตัด ตัดกระสูบ่ได้นู่นเอ้ยสูกูก็บ่ได้ นะครับ มันเป็นร่องร่องร่องยูคาครับพี่น้อง มันเดินจาก เดี๋ยวใส่เบิ่งตอนยกขึ้นรถครับพี่น้อง อยู่บน ประมาณตันกว่าครับ ได้อยู่สามตันกว่าพี่น้อง ตอนนี้ใส่ไปก็เป็นสองตันแล้ว มื้อนี้บ่ได้พาไปเบิ่งขุดดินหรอกครับมาเบิ่งแมคโครยกไม้เพราะว่าผมก็มาตัดไม้ให้เพิ่นมายกให้ สั่งได้ครับประเทศไทยบ่มีหรอกครับ มีเจ้าของผมเจ้าเดียวครับพี่น้องที่เฮ็ดแบบนี้ <laughs> ลงทุนสูงครับ คันทางบ่ยากมันก็ได้ขึ้นเองครับพี่น้องมันบ่มีแมคโคร อันนี้ทางมันยากครับ มันลงไปบ่ได้ครับมีแต่น้ำครับ คันบ่มีแมคโครนี่ตายเลยครับพี่น้อง
อยู่ตั้งรถมาไม่ทันเลย ตั้งของไว้ขึ้นรถมา
เกาะแมคโครน่ะ เกาะตัวนั้นน่ะ เกาะฟันมันน่ะนน ใส่ฟันนั่นน่ะ เออนั่น นี่นะครับงานอาชีพตัดไม้ครับเป็นแบบนี้แหละ อ่ะตั้งใจก็ฝากคลิปนี้เพียงนี้ครับเด้อขอกำลังใจนี้นะครับฝากกดติดตามช่องตาล Channel นะครับเด้อขอลงคลิปนี้ครับเดี๋ยวมื้ออื่นมาถ่ายเบิ่งใหม่ครับเพราะว่ามื้ออื่นก็มาป่านี่นะครับพี่น้อง เขามายกให้ตลอดแหละครับคันทางยาก ก็จังไดฝากกดติดตามด้วยนะครับเด้อมื้อนี้อยู่กับแชทครับสามหนึ่งสองสี่ครับ ก็จังไดก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเด้อขอสวัสดีครับ